เอาธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยไปเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเลยนั่นคือเหตุผลที่อาจารย์เริ่มต้นในการสอนธรรมะพุทธเจ้ามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังมีเจตจำนงเดิมมีเจตนาเดิมโซเชียลเนี่ยมันมีข้อดีมากในการที่ทำให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมง่ายที่สุดเข้าถึงเปิดตอนไหนฟังได้ตอนนั้นนอนฟังตอนไหนก็ได้ขี้เยี่ยวก็ฟังได้เดินอยู่ขับรถอยู่ก็ฟังได้อย่างเงี้ยมันฟังได้ตลอดเวลาแม้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยก็ยังนั่งฟังธรรมไปด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปดื่มน้ำองุ่นก็ยังสามารถเปิดฟังได้ต่ออีกอย่างเงี้ยมันมี rerun มันมี react อะไรต่างๆนานาที่มันกลับมาเป็น digital footprint ที่มันรีงไปหมดมันเกิดประโยชน์ แต่ไอ้ประโยชน์ตรงนี้ก็นำมาซึ่งโทษภัยด้วยโทษภัยคืออะไรเมื่อใจเราวางใจเป็นกลางไม่เป็น เราวางความทุกข์จากใจตัวเองไม่เป็นเราจะจ้องอะไรจ้องในการเข้าไปบริโภคร่วมกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจากจากการได้ยินได้ฟัง เราเห็นอะไรที่ชอบเราก็เข้าไปบริโภคด้วยการยินยินดีต่อสิ่งนั้นเราไม่เห็นอะไรเราไปเห็นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไปบริโภคร่วมด้วยการบริภาคไปด่าทอต่อว่าเขาด้วยการที่เราไม่ชอบในสิ่งนั้นมันมีโทษภัยโซเชียลเนี่ยมันเหมาะกับข้อมูลข่าวสารแต่มันไม่เหมาะกับจิตใจคนในโลกนี้เพราะจิตใจคนในโลกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะวางใจเป็นกลางได้ถ้ามันไม่พ้นจากกิเลสตัณหา ดังนั้นโซเชียลเนี่ยจึงเหมาะกับใครที่สุดรู้ไหมพระอรหันต์ เพราะสามารถเอาไปใช้กับประโยชน์อะไรไหมประโยชน์ในการเผยแผ่พระศาสนาแต่ไม่เอาใจเข้าไปลงเล่นกับโซเชียลเลย เพราะใช้ประโยชน์จากมันเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นแต่คนในโลกไม่เหมาะกับโซเชียลเพราะมันเอาใจลงไปร่วมกับการบริโภคกับสื่อกับข้อมูลความลึกกับข่าวสารมันเลยทำให้เกิดความวุ่นวายกระจายตัวเป็นวงกว้างเมื่อคนหนึ่งรู้มันรู้คนแตกกระจายเวลามันแตกกระจายข่าวนะมันดังไปความเกลียดจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนหมู่มากจากข้อมูลข่าวสารเพียงเรื่องเดียว เรื่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะเกลียดในกลุ่มบางกลุ่มไปเนี่ยก็รวดเร็วทันใจโดยที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำและไม่สามารถควบคุมตัวไม่สามารถควบคุมบริบทที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำเพราะอะไรมันเป็นคนที่มีกิเลสตัณหาเกิดขึ้นในสังคมทุกคนเป็นนะไม่ใช่ว่าบางคนเป็นนะทุกคนเป็นแต่มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะบริโภคในโซเชียลเนี่ย บริโภคได้อย่างมีสติสัมปชัญญะไหมบริโภคได้อย่างใจเป็นกลางไหมบริโภคได้อย่างให้มีความเมตตาสงสารต่อกันและกันไหมบริโภคด้วยการที่ยอมรับกันและกันได้ไหมว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเราก็เป็นของเราอย่างนี้เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองดีกว่าในเมื่อเราไม่ชอบเขาใช้วิธีในการเลื่อนผ่านดีกว่าแล้วไปหาเสพสื่อเสพดูในสิ่งที่เราชอบจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนสามารถพิจารณาตามหลักเหตุผลแบบนี้ได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองเลือกอย่างคุณปีเตอร์เลือกคุณตาเลือกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลือกแต่ละคนล้วนแล้วแต่ต้องเลือก เรามีสามีภรรยาเรายังต้องเลือกสามีภรรยาที่เราชอบเลย ไม่มีใครเลือกสามีภรรยาที่ตัวเองไม่ชอบแล้วไปนั่งกั้นกลืนฝืนทนต่อสามีภรรยานั้น ถ้ามันจะต้องฝืนขนาดนั้นไปมีทำไมคำถามดังนั้นในเมื่อเราฝืนในการเสพข่าวนี้ ในการที่เราฝืนแล้วเราไม่มีความสุขในการเสพสิ่งนี้ แล้วเราโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมามาดร้ายเราคับแค้นใจ แล้วเราจะไปทนอยู่กับการเสพสื่อนั้นไปเพื่ออะไร เราก็แค่เดินออกจากการเสพนั้น แล้วไปหาในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าไหมคนเราทุกวันเนี่ย
อืม
มันเริ่มมีความซาดิสในการใช้ชีวิต คือมันชอบเสพอะไรที่ทำร้ายตัวเอง มันชอบเสพอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ มันชอบเสพอะไรที่ทำให้ เกิดความสะใจในการทำตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง มันเป็นความสะใจเพราะอะไร เพราะว่ามันเอียงไปทางกิเลสตัณหาหมดแล้ว มันเอียงไปทางการไม่ให้อภัยกัน ความโกรธความผูกความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันไปหมดแล้วทุกวันนี้ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมโซเชียลควรมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องให้มากที่สุด เพราะเราจะได้วางใจเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร มีความเป็นผู้ใหญ่ให้ได้มากที่สุด ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยในอย่างในที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าในในหลักศาสนาคริสต์กับพระเจ้าเนี่ย คนคริสต์จะพูดเรื่องความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก การที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้มาก อย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าจงขอแล้วจะได้ จงจงขอแล้วจะได้กงเคาะประตูแล้วจะเปิดให้แก่เขาเนี่ยในมัทธิวเนี่ยบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันเป็นความศรัทธาของตัวบุคคลที่เมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปทำในสิ่งนั้นศาสนาพุทธก็มีเหมือนกันนะแต่พระเจ้าเนี่ยแค่ต่างตรงที่ว่าไม่ได้ไปขอ แต่พระองค์เนี่ยสอนให้เราเนี่ยศรัทธาศรัทธาในยิงตรงไปหาพระองค์ เมื่อเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งเราจะอยากฟังคำสอนจากเขา ถ้าเราไม่ศรัทธาคนคนนั้นไม่มีทางเลยที่เราจะฟังคำสอนจากเขา อาจารย์ไม่ถ้าอาจารย์ไม่ศรัทธาในอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์จะไม่อยากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากฟังข้อคิดแง่คิดคำตักเตือนจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ว่าจะยิ่งศักดิ์พยายามจะเตือนอาจารย์แค่ไหนอาจารย์ทำถูทวนลมแต่ถ้าอาจารย์ศรัทธาในตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ศรัทธาในคุณปีเตอร์ศรัทธาในศรัทธาในคุณตา หรือศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือรวมที่สุดแล้วเนี่ยศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเราศรัทธาเราจะอยากเข้าไปนั่งใกล้ๆเมื่อเราเข้าไปนั่งใกล้เราจะเงี่ยโสตลงฟังในสิ่งที่เขาพูด แล้วเราจะตั้งใจเก็บรายละเอียดข้อมูลเขาให้มากที่สุด ดังนั้นคนเกลียดอาจารย์เพราะเขาไม่ศรัทธาอาจารย์ แต่คนรักอาจารย์เพราะเขาศรัทธาในตัวอาจารย์ คนศรัทธาย่อมได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์ คนเกลียดอาจารย์ย่อมไม่ได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์ เช่นเดียวกับทุกคน คนศรัทธาใครก็ตามไม่ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณปีเตอร์คุณตา ถ้าเขาศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้ เขาย่อมได้ประโยชน์จากบุคคลเหล่านี้ แต่ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้ เขาย่อมไม่เกิดประโยชน์กับบุคคลเหล่านี้ ดังนั้นเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาได้รับประโยชน์จากเราได้ หน้าที่เราสอนบอกตามหลักสัจธรรมความจริงที่เหลือต้องปล่อยเป็นเรื่องของเขา เป็นเรื่องของอินทรีย์บารมีตามบุญตามกรรมของเขาเอง เราแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ ที่เหลือเราต้องวางเฉย ดังนั้นการอยู่ในโลกโซเชียลควรอยู่ด้วยการวางเฉยและเมตตาต่อกันและกัน
โอ้สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทนาจ้ะ
แต่วันนี้ วันนี้อยากขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะที่ชวนพวกเรามาคุยด้วยแต่รู้สึกว่าแบบ คือจริงๆเราคุยกันอยู่เองอยู่แล้วก็สนุกแต่พอวันนี้ได้มาคุยกับอาจารย์เบียร์มันเหมือนแบบ มันมันมีความเป็นเพื่อนด้วยแล้วมันก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เราแอบเป็นห่วงข้างหลังเราก็ได้มาคุยกันตรงๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์เบียร์มากๆและข้อหนึ่งที่แบบตารู้สึกว่า โชคดีที่เรายังเกิดในทันยุคที่มีโซเชียล เพราะว่าในสมัยก่อนตอนเราเรียนธรรมะนะเราต้องเปิดฟังเทปหลวงพ่อชาวัน
อืม
ฟังร้อยรอบอะจนเทปยาแล้วต้องไปใส่ตู้เย็นช่องฟรีซอะแต่เดี๋ยวนี้ทุกเช้าตาตื่นมาตาได้ยินเสียงพระอาจารย์ปาโมกก่อนนอนตาได้ยินเสียงพระอาจารย์สมทบ คือท่านครูบาอาจารย์อยู่กับตาทุกวันทุกเวลา สิ่งที่ตาจะเลือกให้กับชีวิตอะตาเชื่อว่าคนเราเลือกได้เหมือนที่อาจารย์บอก พอเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับว่าผลที่จะเกิดกับชีวิตเรามันคืออะไรมันก็คือตัวเรา แล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดกับทุกคนนะคะ ทั้งคนชมแล้วก็ผู้ชมที่ชมอยู่กันเอ่อหมื่นแปดแล้วก็อาจารย์เบียร์พี่เตอร์ แล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วย ก็ขออดโทษถ้าวันนี้แบบได้ประมาทพลาดพลั้งหรือว่าในชาติใดชาติหนึ่งเนาะไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ตาเชื่ออย่างนั้นว่า เราจะต้องเคยทำบุญทำอะไรร่วมกันมาถึงวันนี้สี่คนจะมาเจอกันผ่านจอเล็กๆกระดุงกระดิ้งเนี่ย <laughs> มันก็ต้องทำอะไรกันมาก็ขออดโทษด้วยนะคะ ก็ขอให้จากนี้ไปก็มีแต่สิ่งดีๆของพวกเราด้วย
สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ สาธุ
สาธุ
อาจารย์เบียร์
ค่ะ
สุด
พักผ่อนมากๆนะคะ
สุดสุดท้ายนิดเดียวอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดเดียวสั้นๆเนื่องจากว่าเรามีกิจการงานอยู่หนึ่งก็คืออาจารย์ฝากโครงการธรรมยาตรา
ค่ะ อืม
ธรรมยาตราที่จะเดินทางส่งพระเนี่ยไปประเทศอินเดียเจ็ดสิบกว่ารูปตอนนี้เรากำลังต้องการเงินเพื่อที่จะส่งพระไปผลักดันไปเพื่อทำงานพระศาสนา
อืม อืม
ก็ช่วยกันขวนขวายใครอยากจะร่วมบุญก็ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เป็นบัญชีวัดโดยตรงเลยคือบัญชีวัดไผ่งามเราจะส่งพระธรรมทูตไปเดินธรรมยาตราไปเผยแผ่ธรรมะพระธรรมคำสอนท่านเดินนะเดินทางจากประเทศไทยไปเนี่ยนั่งเครื่องบินไปไปถึงประเทศอินเดียเนี่ยท่านเดินเดินทางไปสังเวชนียสถานสี่สถานที่ตัด
อืม
ประสูติตรัสรู้สอนธรรมะปรินิพพานสี่สถานที่
ท่านไม่ใส่รองเท้า ท่านไม่เอาผ้าคลุมหัวทั้งๆที่หนาวท่านเดินแล้วก็แบกย่ามแบกกลดตามพระวินัยทั้งหมดเพื่อที่จะให้
อ่า อืม อ่า อ่านี่
คนอินเดียได้เห็น
ใช่นี่คือการขวนขวายไปแสดงเหมือนพระอัสสชิเนาะบิณฑบาตด้วยความเรียบร้อยสุขุมเพียงพีรภาพจนพระสารีบุตรเนี่ยเกิดศรัทธาการเดินอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้คนเกิดศรัทธาได้ แล้วจะได้ยินได้ฟังมาว่าคนประเทศอินเดียถึงขั้นวิ่งเข้ามายอมแบบทำอะไรอยู่ทิ้งงานตัวนั้นแล้วเพื่อมาเดินตามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพระน่าเคารพจังเลยอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังเมื่อเขาไปนั่งรวมกันเนี่ยก็มีการสอนธรรมะมีการเทศธรรมเพื่อสอนแก่บุคคลอื่นต่อไปก็ฝากร่วมบุญตัวนี้กองบุญนี้ก็ฝากไว้กับตัวที่สองที่
ใช่ อืม
อาจารย์จะจัดเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือวันที่แปดวันที่เก้า เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายที่อาจารย์จะจัดที่หมอเสงสองวันติดหลังจากนี้จะจัดแค่เดือนละครั้งเท่านั้นเดือนละวันเท่านั้นเพราะว่าอาจารย์ต้องการจะขวนขวายน้อยลงเรื่อยๆไม่อยากจัดเยอะอีกแล้วสองวันเหนื่อยมากเหนื่อยมามากพอแล้วลากมามากเดือนละ สี่พัน คนเดือนละ สี่พัน คนเริ่มไม่ไหวแล้วอยากจะจัดวันเดียวรวบทีเดียวแล้วจบเดือนหนึ่งครั้งเดียวจบใครต้องการจะมา ฝึกปฏิบัติกับอาจารย์สมถะวิปัสสนามาเจอกันตัวเป็นๆมาดูหน่อยซิว่าอาจารย์เนี่ยมันรุนแรงแบบในไลฟ์สดจริงหรือเปล่า ให้ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุครั้งครั้งเนี้ย นิมนต์พระมาด้วยพระอาจารย์พระแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ ครั้งเนี้ยผู้บริหาร เจ้าของกิจการระดับประเทศที่เรารู้จักเป็นที่ที่รู้จักระดับประเทศเนี่ยมาร่วมหลายคนมากหลายกิจการ เป็นแบบแขก วี ไอ พี ที่อาจารย์ไม่ได้เชิญนะเขามากันเองแล้วเขามารวมตัวกันเพื่อเป็นก้อนเขาเขาคนรวยเขาก็รู้จักกันนะเนาะเขาก็จะมารวมตัวกันในวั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 นที่อาจารย์ปฏิบัติรอบนี้ คุณแม่ดอกบัวคู่ก็มา
อืม
ก็จะมามาในครั้งนี้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็หลายคนหลายกิจการ ที โอ เอ สี ที โอ เอ อะไรก็มาอะไรเงี้ยหลายคนหลายกิจการ ถ้าใครมาได้อยากให้มาในครั้งนี้ เพราะว่าเราจะมาฟังธรรมกัน แล้วก็เอาธรรมเนี่ยนำไปปฏิบัติต่อไปฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ค่าข้าวค่าน้ำอาจารย์เลี้ยงดูให้ทั้งหมด แล้วบวกกับใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆ ขอนอนโรงแรมฟรีได้อาจารย์จ่ายให้ทั้งหมดค่าโรงแรมเดือนหนึ่งเนี่ยเกือบแสนหนึ่งที่อาจารย์เนี่ยจ่ายให้ทั้งหมด จ่ายให้ทั้งหมดเลยใครมาเลยมาฟรีเพราะว่าคนมันปฏิบัติสี่เกือบสี่พันคนสองวันเนี่ยอาจารย์จ่ายให้เนี่ยเดือนหนึ่งเยอะมาก
อาหารก็ฟรีด้วย
อาหารฟรีทุกอย่างฟรีหมดรถลาในการรับจากโรงแรมมาที่หมอเสงแล้วรับกลับไปก็ฟรีทั้งหมด อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นขอแค่เอาตัวเองมาพามามาฝึกฝนอบรมตัวเองมาเริ่มต้นในการฝึกปฏิบัติธรรมทุกอย่างอาจารย์จะดูแลกิจการงานให้ แล้วหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีการรับเงินบริจาคแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินที่อาจารย์เนี่ยออกบรรยายธรรมรับเงินมาอาจารย์เอามาจ่ายพวกเนี้ยดูแลเดือนหนึ่งเป็นแสนเนี่ยก็เอาพวกเนี้ยมา
อืม
มาช่วยกันในการเผยแผ่พระศาสนาเพราะฉะนั้นใครต้องการมาลง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเข้าไปลงทะเบียน ต้องลงทะเบียนนะ เพราะว่าไม่งั้นอาจารย์จะไม่ทราบจำนวนอาหาร
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันสั่งมาน้อยเกินไปกินไม่พอสั่งมามากเกินไปก็เหลือเฟือเกินเหตุเกินปัจจัยทิ้งเสีย เพราะฉะนั้นใครต้องการจะมาลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ พวกเราทุกคนถ้าว่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คุณตาคุณปีเตอร์ถ้าว่างก็เรียนเชิญมาได้ จะมาตอนบ่ายก็ได้ จะมาตอนเช้าก็ได้เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามวันที่แปดวันที่เก้าเสาร์อาทิตย์นี้แล้วเนี่ยเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามจะมาช่วงบ่ายก็ได้มาเจอพระอาจารย์ท่านก็ได้ อย่างเงี้ยหรือจะมาช่วงเช้าตั้งถึงบ่ายก็ได้ เดี๋ยวจะมีสถานที่ในการจัดต้อนรับไว้ต่างหากให้แยกนั่งออกไปต่างหากเพราะว่าเข้าใจคนรู้จักเยอะก็อาจจะมีคนเข้ามารุมขอถ่ายรูปเดี๋ยวจะแยกไปต่างหากแต่อยู่ในในในกลุ่มนั้นแหละ
ไม่ ไม่แต่ตรงข้ามก็ได้นะคนไม่มาขอถ่ายรูปเราเลยแล้วจะอาย
<laughs> เดี๋ยวจะจัดที่นั่งไว้ให้
ไปขอกินขนมเค้กดีกว่ากับยิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ได้ เออเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครมาได้ก็มาก็ฝากฝากไว้ก็มีแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรายการในวันนี้อาจารย์อนุโมทนามากๆ ขอบคุณที่มาเป็นกระบอกเสียงมาเป็นประโยชน์ให้คนเนี่ยมีโอกาสในการในการรับฟังในการเสวนากัน
สาธุ
ซึ่งมันเป็นประโยชน์ อยากให้อีกคนคนในสังคมเห็นอีกมุมหนึ่งว่า โดยปกติอาจารย์คุยกับคนที่ขึ้นไมค์กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์คุยแบบนี้นะไม่ได้มีมึงมีกูไม่ได้พูดจาหยาบคาย
อืม
เรามีมุมหลายมุมหลายโหมดในการช่วยเหลือในสังคมให้เข้าใจตามหลักตามเหตุตามผล วันเนี้ยก็กลุ่มเราพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งฝากติดตามด้วยทุ่มหนึ่งเหมือนกันวันที่สามพรุ่งนี้จะมีคุณอี้แทนคุณพรุ่งนี้จะมีคุณกิ๊กมายุลินพรุ่งนี้จะมีคุณตาสุรางคณา
<laughs> จะไปกับเขาอีก
อ่า สี่คนเหมือนเดิมอ่าก็จะเป็นสี่คนก็แบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะเวียนแบบนี้วันถัดรอบถัดไปจะเป็นคุณแพรรี่แล้วก็จะเป็นพระอาจารย์มหาวัฒนาอ่าแล้วก็จะเป็นอาจารย์ให้พวกปริญญาเก้าเขานั่งคุยกันเนาะ
อืม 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 อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์ก็เข้าไปอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่สามคนถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์สนใจอยากมาเป็นพิธีกร
ดี
มาได้คุณแพรรี่พระอาจารย์มหาวัฒนาปทเก้าทั้งคู่
เจอหมดเลยนะ เหมาะนะคะ
โอ้ฉันกลัวพูดไม่ทันแม่แพรรี่เขาอะ
อืมไม่มีแพ้หรอกอาจารย์ยิ่ง
แต่วันนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องสำรวมระวังเพราะมีพระมหาวัฒนาท่านมาด้วย
อาจารย์กินข้าวไม่ได้นะวันนั้นน่ะ
เออต้อง
เหรอ
โอ
สำรวม
ไ
้ต้องกิน
สำรวมสำรวมต่อหน้า
ด้
ให้อิ่มก่อน
พระ
อันนี้อาจารย์ยิ่งสั่งเองนะ
เดี๋ยวเขาจะหิวไงเดี๋ยวพระจะหิวยามดึกบาป
ทำได้ทุกอย่าง
ได้แต่เดี๋ยวอาจจะมีขออนุญาตวนวนกลับมาก็อาจจะมีคุณปีเตอร์คุณกิ๊กด้วย
ยินดีครับ
อาจจะยิ่งศักดิ์คุณตาอะไรเงี้ยอาจจะขอแบบนัดแนะกันเพราะว่า
เออ
เราคงไม่มีอะไรตอบแทนกันนอกจากตอบแทนกันในอรรถในธรรมแล้วเราก็ทำกำลังทำประโยชน์เพื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อพระศาสนาละกันเพื่อสังคมเพื่อให้สังคมมีคุณธรรมจริยธรรมในการเจริญเติบโตในการใช้ชีวิตให้เขามีทุกข์ให้น้อยที่สุดเพราะอย่างน้อยแต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบ
อืม อืม
ใช้ชีวิตแบบผ่านประสบการณ์อย่างจะยิ่งศักดิ์ก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะอย่างคุณปีเตอร์ก็ผ่านประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของตัวเองมาเยอะคุณตาก็มีประสบการณ์ของตัวเองทุกคนมีมุมประสบการณ์ของตัวเองอยากให้เอามาแชร์แล้วสอดแทรกหลักธรรมในการดำเนินชีวิตให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างอย่างทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จแล้วผ่านชีวิตที่มันลำบากมาแล้วมองมองมุมสอนมุมจริงอย่างอาจารย์ชอบอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดคำนึงว่าอยากจะพูดคำง่ายๆให้คนที่มาอยู่ในสังคมเข้าใจง่ายๆแบบที่เขาที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยอยากจะเอาแบบเนี้ยซึ่งอาจารย์ก็มีโอกาสในการได้ติดตามคุณปีเตอร์ก็มีคนส่งของคุณปีเตอร์มาให้อาจารย์ฟังเพราะว่าจะไม่ค่อยได้มีโอกาสในการฟังโซเชียลอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
ครับ
มีโอกาสในการได้ฟังซึ่งคุณปีเตอร์ก็จะอยู่ในมุมที่แบบเหมือนเข้ากับวัยรุ่นได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นสไตล์วัยรุ่นอีกวัยรุ่นหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็เป็น
มาก วัยรุ่นนอนดึกด้วยค่ะวัยรุ่นนอนดึก
วัยรุ่นเหมือนกัน ใช่เป็นวัยรุ่นเหมือนเป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่แบบอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งคุณปีเตอร์ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เหมือนแบบมันเป็น
อืม
feel การนั่งคุยกันกับเพื่อนแต่อาจารย์อาจจะเป็นมุมแบบมุมผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เป็นมุมแบบสอนเขาอะด่าเขาอย่างเงี้ยแต่คุณปีเตอร์เหมือนเป็นแบบเพื่อนเลยอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ด่าด่าแบบเพื่อนอย่างเงี้ยแต่อาจารย์คุณปีเตอร์แบบเข้ากันได้แบบ
อืม อืมอืม อืม
soft ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเออคุยกันชีวิตเรื่องราวกันเป็นยังไงวะมึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจารย์ก็บอกเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้สิว่ามึงไม่ควรทำมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งช่วยกันทำประโยชน์แบบนี้สังคมซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้สูงอายุ
อืม อืม อ๋ออย่านะคะอย่าพูดอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวหัวใจวายตายทำไงเนี่ย
ไม่แต่ประเด็นคือ
มากเลยนะยายตามากเลยนะเธอ
เป็นผู้สูงอายุที่
ทรงคุณค่า
จับกลุ่มวัยรุ่นใช่ได้อย่างดีมากซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้สูงอายุที่เหมาะกับกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม นี
แต่ดันเป็นผู้สูงอายุที่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นในปัจจุบันเข้าถึงวัยรุ่นทุกคนทั้งหญิงและชายแล้วทุกคนเนี่ยก็นับถืออาจารย์ยิ่งศักดิ์นับถือในฐานะของคนที่เป็นคนที่อยู่สูงอ่ะสูงไม่ใช่ว่าฐานะสูงหมายถึงอายุสูงเหมาะแก่การตำหนิติติงกันแล้วเหมาะกับการที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยอ่ะแต่เป็นเพื่อนที่แบบว่าต้องมีความเกรงใจนิดนึงเป็นเหมือนหัวหน้าห้องอ่ะที่จะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยต้องแบบว่าระมัดระวังนิดนึงแต่ยังเป็นเพื่อนในการใช้ชีวิตกันได้เนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างเงี้ยเออก็
่ อืม อืม อาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน้าบานแล้วนะเนี่ยแย่เลยนะบานกว่าเดิมแล้วนะเนี่ยเท่ากระด้งแล้วอ่ะ
อยากจะฝาก
รอบหน้าขอเปลี่ยนนะคะ moderate อยู่นี่นะคะ
ได้เลย ขออนุโมทนา
ค่ะ
ขออนุโมทนาด้วยจ้ะขอบคุณมากๆทุก
อนุโมทนาสาธุค่ะ
โอเคค่ะ
คนเลยสาธุอนุโมทนาจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้าอนุโมทนา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นอนหลับฝัน
สาธุ
ค่ะอาจารย์เบียร์ค่ะ
ดีแล้วเจอกัน
good night นะคะ
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
อืม
ปีเตอร์
คุณไนท์คนเดียว
ลืมค่ะ ฝันดีนะคะ
อืม
จ้าสาธุ
ค่ะ